2016 นะครับ HONDA JAZZ GK รถน้องต้น Jazz GK นะ รถน้องต้นเขามาหาผมนะครับปัญหาใหญ่เลยทีเดียว ไฟเครื่องโชว์ไฟนู่นนี่นั่นโชว์เต็มไปหมด ผมตรวจเช็คละรู้ปัญหาละแต่ว่ามันมีที่มาที่ไป แล้วก็เกี่ยวข้องกับศูนย์ Honda ด้วยนะครับ สวัสดีนะครับผม Sam นะครับ 2016 HONDA JAZZ GK รถน้องต้นนะครับ มีปัญหา ไฟเครื่องโชว์บางครั้งบางคราวก็พวงมาลัยไฟฟ้าหนัก ABS โชว์ไหมต้น
มีบางครั้งครับ
มีบางครั้ง ABS โชว์ด้วยนะครับแล้วมีอะไรโชว์อีก
ก็มีสัญญาณไฟไอ้ตัวลื่นไถลอะ
ตัวลื่นไถลก็โชว์ ตัวลื่นไถลก็เป็น VSA นะครับ เผลอๆ ABS พวงมาลัยไฟฟ้าอะไรโชว์หมดแหละนะครับนะเพราะมันเกี่ยวพันซึ่งกันและกัน รถน้องต้นเนี่ยประวัติก็คือรถเกิดอุบัติเหตุมานะครับค่อนข้างผมดูรูปแล้วค่อนข้างจะหนักทีเดียวนะครับ ก็ซ่อมโดยศูนย์ Honda นะน้องเขาประกันชั้นหนึ่ง ศูนย์ Honda นะครับน้องเขาเลือกที่จะซ่อมตอนนั้นประกันเขาตีทุนคืนให้เหรอ
ใช่ครับ
แต่เราเลือกที่จะซ่อมใช่ไหม
ใช่ครับเลือกที่จะซ่อมครับ
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละครับ น้องเขาเลือกที่จะซ่อมนะครับแต่ว่าประกันเขาเสนอที่จะคืนทุนให้นะแต่น้องเขาเลือกที่จะซ่อมนะครับเพราะประกันชั้นหนึ่งซ่อมศูนย์ Honda ปรากฏว่าซ่อมแล้วมันไม่จบนะครับซ่อมแล้วมันไม่จบ2 ปีแล้วน้องเขาเหนื่อยหน่ายมากเข้าศูนย์ก็แก้ปัญหาไม่ได้ เข้าอู่นอกหลายๆอู่ก็ไม่รู้ ชี้ จุดปัญหาไม่ได้นะน้องเขาเลยตัดสินใจโทรหาผมวันนี้นะครับ ผมตรวจเช็คแล้ว รถน้องเขาปัญหาเยอะนะ ปัญหาเยอะมากเบรก ABS นะครับพวงมาลัยไฟฟ้ามีปัญหานะครับตัว VSA ตัวควบคุมการทรงตัวมีปัญหาที่มันโชว์หน้าจอนั่นแหละ นะครับ ประเด็นปัญหามันมีจุดเดียวนะครับก็คือ เครื่องมือผมมันชี้ว่ากล่อง ECU นะครับ กล่อง ECU มีปัญหาทีนี้รถน้องเขาอุบัติเหตุมาน้องเขาบอกว่าน้องต้นบอกว่าทางศูนย์ Honda ได้เปลี่ยนกล่อง ECU ให้แล้วนะครับ ผมก็ยังแปลกใจนะเปลี่ยนกล่อง ECU แล้วทำไมถึงไม่จบนะครับ ของผม HRV เคยดับกลางอากาศนะครับ Honda ก็เปลี่ยนกล่อง ECU ให้แต่ว่าเปลี่ยนทีเดียวก็จบนะครับ เนี่ยครับของรถน้องต้นอุบัติเหตุมาก็ตีว่ากล่องพังอ่ะนะครับกล่อง ECU มันพังด้วยแรงกระแทกบางอย่างนะครับ ศูนย์ Honda ก็ตีเปลี่ยนกล่อง ECU ให้แต่ว่ามันไม่จบ ผมวิเคราะห์ไปได้2อย่างนะครับ ผมวิเคราะห์ได้2อย่าง <coughs> 1เปลี่ยนกล่อง ECU ได้กล่องไทยกล่องใหม่กล่องแท้เมื่อกี้ผมก็จับ serial number กล่อง ECU ให้น้องถ่ายรูปเก็บไปแล้ว แต่ผมไม่มีเวลาไปรื้อถอดดู serial number กล่อง ECU ว่ามันตรงถูกต้องหรือเปล่านะครับประเด็นที่1คือเปลี่ยนกล่องใหม่ถูกต้อง นะครับ แต่มันมีปัญหาที่ สาย <coughs> ชุดสายไฟนะครับกล่อง ECU รถเนี่ย ทุกยี่ห้อเราจะมีชุดสายไฟแพรสายไฟ จับอยู่ที่ตัว body ของกล่องนะครับอย่างน้อยก็2แพรนะครับ2จุด3จุดแล้วแต่ <coughs> เทคโนโลยีความยากง่ายของรถแต่รุ่นนะครับของน้องต้นเนี่ย ผมจับว่า กล่อง ECU มีปัญหาแต่ผมก็สงสัยว่าเขาเปลี่ยนกล่องจริงหรือเปล่า ถ้าเปลี่ยนกล่องจริงก็แสดงว่าชุดสายไฟมีปัญหา นะครับชุดสายไฟมีปัญหานะครับ ก็ผมก็ช่วยน้องเขาได้แค่นี้นะครับก็ชี้จุดปัญหาว่าน้องต้นเป็นที่กล่อง ECU ครับมันทำให้ระบบอื่นรวนไปหมดนะ ABS Airbag ถุงลมเกียร์กล่อง TRC VSC VSA VSA Honda นะฮะ <coughs> พวงมาลัยไฟฟ้ารวน เพราะฉะนั้น ก็มี2แนวทางก็คือกล่อง ECU ถ้าเป็นกล่องใหม่ป้ายแดงก็กล่องไม่มีปัญหาแล้วก็ต้องไปไล่สายไฟ แต่ว่าด้วยระบบเทคโนโลยีของรถขนาดนี้นะครับ การที่จะไล่สายไฟทีละเส้นนี่อ้วกแตกก็คืออาจจะต้องใช้วิธี เปลี่ยนชุดสายไฟนะครับผมบอกน้องเขาว่ามีแนวทางหนึ่ง ให้ร้านที่ทำกล่อง ECU เขาดูหน่อย ถอดกล่อง ECU มาดูแผงวงจรข้างในนะครับ ถ้าเป็นกล่องเก่ากล่องเดิมเนี่ยมันอาจจะมีการช็อตในระบบนะครับถ้าเป็นกล่องใหม่เนี่ยมันจะไม่มีปัญหาในเรื่องของแผงวงจรนะครับถ้ากล่อง ECU ถูกต้องทุกอย่างไม่มีปัญหาก็ดังนั้นพิสูจน์ได้ว่าชุดสายไฟมาต้นนะ
ครับ
ชุดสายไฟ แต่ว่าอย่างที่พี่บอกว่าการที่จะไล่ชุดสายไฟนี่มันยาก บางทีต้องเบิกใหม่เลย <coughs> พี่จำไม่ได้ว่า L15 ตัวนี้ชุดสายไฟมันแบ่ง ชุดหลังชุดหน้าชุดซ้ายชุดขวาหรือเปล่านะครับนะ ถ้ามันแบ่งเป็นหลายๆชุดแล้วก็ค่อยๆทยอยซื้อทีละชุด
ครับ
เพื่อประหยัด นะครับค่อยๆทยอยซื้อทีละชุดทีละชุดเพื่อประหยัดเผื่อเราโชคดีเราซื้อชุดที่มันมีปัญหาแล้วมันเข้ามันแก้ปัญหาได้มันก็จบประหยัดตรงนั้นนะครับ ผม Sam นะครับ อาจจะฟังแล้วอาจจะสับสนนะครับอาจจะงงนิดหนึ่งแต่ว่ามันเป็นกรณีศึกษาให้น้องๆ ทุกยี่ห้อนะครับนะ ทุกยี่ห้อเลยว่าบางทีเนี่ยความที่มันเป็นเทคโนโลยีรถใหม่ๆเนี่ยบางทีมันก็เป็นดาบสองคมอ่ะถ้าช่างซ่อมเป็นซ่อมจบมันก็จบถ้าซ่อมไม่เป็นซ่อมไม่จบแบบของน้องคันนี้นะครับบอกว่าเปลี่ยนกล่อง ECU แล้วเปลี่ยนนู่นนี่นั่นแล้ว ก็ยังไม่จบ นะครับก็แสดงว่าชุดสายไฟอาจจะมีปัญหาก็ได้ นะครับต้นมันมีปัญหาหลังจากเปลี่ยนกล่องวิ่งมากี่เดือนถึงจะรู้ว่ามีปัญหาล่ะ
น่าจะประมาณ3-4 เดือนครับที่
หมายถึงเปลี่ยนกล่อง ECU แล้วเอามาใช้
ใช่ครับ
3-4 เดือนถึงมีปัญหา
ใช่ครับ
นี่ประเด็นตรงนี้เนี่ย นะครับนะก็อย่างที่พี่บอกนะ
ครับ
เข้าไปหาร้านที่ซ่อม ECU search ในเน็ต ให้เขาดูนิดหนึ่ง
ได้ครับ
นะเป้าหมายหลักพี่บอกเลยอยู่ตรงนี้ ก็คืออาจจะเป็นไปได้ที่ตัวกล่อง ECU และหรือชุดสายไฟ จบเลย นะครับถ้ารู้ปัญหารู้จุดปัญหาตรงนั้นก็คือจบ
ได้
แล้วต้นถ้าช่างเขาทำแล้วต้นวิ่งมาหาพี่เดี๋ยวพี่ calibrate ให้รอบหนึ่ง จบ วันนี้ก็ จริงๆแล้ว รถน้องเขาเหมือนจะ เป็นหายากจริงๆไม่ยากนะครับอยู่ที่กล่อง ECU นั่นแหละ แต่ว่าประเด็นคือมันต้องรื้อต้องจอดรถ นะครับอย่างน้อยก็3 วันนะต้องรถจอด
อืมครับ
นะครับนะ โอเคนะครับ ผม Sam นะครับถ้าน้องๆมีปัญหา นะครับอย่างคันนี้เดี๋ยวผมจะ calibrate ให้น้องเขานะครับจริงๆมันมีปัญหาแทรกซ้อนเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวผมจะจัดการ reset calibrate ใหม่นะครับ ผมว่าบางอย่างหายไปอ่ะรถน้องก็มีปัญหา10 กว่ารายการอ่ะ ผมว่าหายไปหลายรายการแต่ว่ามันรายการที่ยังไม่หายก็คืออาจจะเป็นตรงนี้กล่อง ECU ครับต้นนะง่ายขึ้นนะ
ครับ
ปั๊มนี้มันก็บอกว่ารวนนะแต่ว่าพี่ดูแล้วน่าจะมาจากกล่อง ปั๊ม VSA โอเคน้องต้นขอบคุณครับ โอเคนะครับผม Sam สวัสดีครับ เดี๋ยวพี่ calibrate